นี่คือวิธีการดู MACD ของผมครับ ที่สามารถทำกำไรจากการเทรด All in ได้เป็น สิบ เท่า ดูคลิปนี้ให้จบครับแล้วคุณจะได้วิธีการดู MACD ที่สามารถเทรดครั้งเดียวชนะตลาด อันดับแรกนะครับ อ่าน Market Structure Time Frame ใหญ่มาก่อน แล้วดู Time Frame ย่อยนะครับ ใครอ่าน Market Structure Time Frame ใหญ่ไม่เป็นนะครับ ลองไปดูคลิปก่อนก่อนหน้านะผมสอนไว้แล้ว ถ้าเรามองนะครับกราฟชุดนี้นะครับอ่าน Market Structure จากระบบของ MACD ที่ผมสอนไปนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการย่อลงมานะครับ แล้ววิ่งขึ้นไปทำ high นะครับต่ำกว่า high เดิมเห็นไหมฮะแล้วก็มีการย่อลงมา break of structure แบบนี้ จากนั้นนะครับจุดที่เราต้องสังเกตนะครับ ถ้าราคาสามารถวิ่งขึ้นไป change of character ได้นะครับ แสดงว่าเขา confirm ในการกลับตัวขึ้นนะครับในชุดนี้นะครับ แต่ market structure ภาพรวมต้องเป็นฝั่งเดียวกันกับภาพย่อยนั้นสัญญาณที่เราจะลั่นไกได้เนี่ยนะครับต้องรอให้เกิดการ change of character ก่อน อย่างในกรณีนี้นะครับเกิดการ change of character เรียบร้อยนะวิธีการดูว่าตลาด change of character เรียบร้อยแล้ว คือราคาเนี่ยมีการปิดสูงกว่าปลายไส้ของ high ก่อนหน้านะครับแล้วก็มีแท่ง confirm อีกแท่งหนึ่ง เราสามารถที่จะทำการเข้า position ฝั่ง buy นะครับและดู MACD ว่า MACD มีการตัดขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ก่อนหน้านี้ทำไมเราถึงไม่เข้านะครับ เพราะราคายังไม่มีการ change of character เลยนะครับ ราคามีแค่ย่อลงมาแล้วทำ low ลงมาเรื่อยๆ อย่างชุดนี้ก็ BOS BOS เสร็จปุ๊บก็วิ่งขึ้นไป เมื่อ change of character เข้า position ฝั่ง buy ครับนั้น position ฝั่ง buy ที่เราจะเข้าเทรดนะครับคือแท่งนี้นั่นเอง ในที่นี้นะครับระยะ stop loss เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด แต่ว่าเราเนี่ยต้องการระยะในการ take profit นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบ เท่านะครับก็คือจะไปอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย จุดนะครับเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แน่นอน ถ้าสมมติว่าเราถือ run trend อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะอย่าลืมว่าปัจจุบันนี้นะครับทองคำวิ่งวันหนึ่งเป็นหมื่นจุดเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเราอาจจะมองว่าเอ้ยห้าพัน จุด หกพัน จุดหรือว่าหมื่นจุดมันนานหรือเปล่าโค้ชเจมส์ถ้าเราถือถูกทางนะครับไม่นานนะครับพี่วันเดียวก็สามารถ take profit ได้ สอง วันก็สามารถ take profit ได้ แต่การเทรด all in แบบนี้นะครับแค่ครั้งเดียวนะพอร์ตจะเปลี่ยนหลักเลยเปลี่ยนหลักหมายความว่าไงจาก พัน ดอลนะครับจะกลายเป็นหมื่นดอลจากหมื่นดอลจะกลายเป็นแสนดอลนะครับจากแสนดอลจะกลายเป็นล้านดอลได้เลยจากการเทรดแค่ครั้งเดียวไปดูกันครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ MACD เริ่มมีการตัดขึ้นมา